เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำหรับแปลงนาของดร.รงค์บุญสวยขวัญนะครับสสพรรคพลังประชารัฐนครศรีธรรมราช ซึ่งเรียกกันว่าแปลงนาพุทธภูมินะครับนาแปลงนี้เนี่ย จะใช้ข้าวที่ปลูกเนี่ยมากวนเป็นข้าวยาโคนะครับหรือเรียกว่าข้าวทิพย์นะครับเป็นข้าวทิพย์เนี่ยคือคือข้าวเนี่ยเป็นยานะเป็นยาที่ นางสุชาดาเนี่ยเคยเคยกวนให้กับพระพุทธเจ้าได้เสวยนะฮะก่อนที่ จะบรรลุ นะฮะบรรลุธรรม แล้วก็ การกวนข้าวยาโคหรือข้าวทิพย์เนี่ยในสังคมไทยก็ ยังคงนำมา ปฏิบัติกันจนเป็นเป็นประเพณีนะฮะในวันเพ็ญเดือนสามบ้างวันเพ็ญเดือนหกบ้างแล้วแต่แต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเวลานี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วง วันเพ็ญเดือนสามซึ่งก็จะมีพิธีกรรมที่เป็นประเพณีที่เรียกว่ากวนข้าวทิพย์ นะฮะกวนข้าวทิพย์คือข้าวยาโค นะฮะ ผมอยากจะให้ไปดูนะครับว่า ในช่วงแรกที่ผมเคยนำเสนอครั้งหนึ่งก็คือช่วงที่กำลังหว่าน ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็เตรียมที่จะไปกวนเป็นข้าวทิพย์แล้วนะครับไปดูแล้วก็ไป ดูคำอธิบายของดร.รงค์ว่าข้าวทิพย์ข้าวยาโคคืออะไรอย่างไรครับเชิญนะ
ข้าวเหล่านี้เป็นข้าวเขียวที่จะเอาไปทำข้าวยาโคมัทุปายาต
อืม
เก็บข้าวเขียวยามเดือนสาเดือนสามยามข้าวเขียวเราเก็บข้าวเขียวอันนี้เพื่อไปทำ สารตั้งต้นในการทำข้าวยาโคมัทุปายาตเพราะฉะนั้นข้าวจะต้องโน้มๆอย่างนี้โน้มๆยืนตรงๆอย่างนี้น้ำนมข้าวยังไม่มากพอมันต้องโน้มๆแบบนี้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บก็ต้องเลือก
อืม
พี่น้องอ่าพุทธบริษัทที่มาเก็บเกี่ยวนะครับที่นัดหมายกันมาแต่ละวัดก็มาถึงก็จะต้องให้ความรู้ เชฟแต่ละคนเนี่ยอาจจะเวอร์ชั่นเชฟแต่ละคนบอกว่าแบบนี้มีน้ำนม เชฟก็คือคนปรุงเป็นเป็นกุ๊กใหญ่ในการทำข้าวยาโคของแต่ละวัดก็บอกต้องการแบบนี้บางคนก็ต้องการแบบโน้มๆแบบที่ผมว่าบางคนก็บอกเอาตั้งท้องที่ยังตั้งท้องแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งท้องแบบนี้นี่นี่ผมจะให้ดูเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องก็ฉีกเนี่ยท้องข้าวออกมา ท้องข้าวแบบนี้พอถ้าเราเอามือแกะ ก็จะมี บางคนก็นี่แนะนำนมข้าว
อืมอืม
ก็แล้วแต่เชฟบางคนก็อันนี้เชฟหนึ่งเชฟอีกคนหนึ่งบอกแบบนี้เชฟอีกคนหนึ่งบอกว่าต้องโน้มโน้มแบบนี้อ่าโน้มโน้มแบบนี้แบบนี้นี่แบบนี้โน้มนะครับนี่คืออ่าการ พัฒนาการอย่างหนึ่งในการเอาน้ำนมข้าวไปทำข้าวมัทุปยาต
อืม
วันเพ็ญเดือนสามยามข้าวเขียวง่ายๆการข้าวเดือนสามยามข้าวเขียว
อืม
พี่น้องที่นครศรีธรรมราชก็จะกวนข้าวมัทุปายาตข้าวยาโคนะครับ ข้าวยาโคข้าวมธุปายาส นาแปลงนี้นะครับนาในพุทธภูมิเนี่ยมีอยู่ประมาณสักหกเจ็ดร้อยไร่เนี่ยนะครับที่เราทำกันอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากศาลากลางประมาณ
อืม
สองพัน เมตร
อืม
ยืนตรงนี้
ก็
เห็นยอดพระธาตุอยู่นั่นน่ะ
กิโลกว่าๆอ่ากิโลกว่าๆอืม
ก็กิโลกว่าๆนะถ้าเส้นตรงถ้าเส้นตรงแบบไม้โปรเทคเตอร์ตั้งอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ยิ่งสั้น
ประมาณกิโลหนึ่งอ่ะ <laughs>
เอากิโลหนึ่งนะครับก็เป็นเมืองที่มีนา
อ่าฮะ
แล้วก็นาอยู่ในกลางเมือง เมื่อถนนเส้นนี้ตัดผ่านเราก็พยายามจะรักษาสิ่งเหล่านี้เพื่อจะสืบทอดให้เห็นถึงการทำนาที่เป็นนาแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับสูงมากถ้าคนลูกหลานรุ่นหลังๆจะเห็นว่าทำไมข้าวมันที่นี่มันสูง
อืม อืม
เพราะปกติข้าวเตี้ยๆขนาดนี้
อ่าอันนั้นข้าวกอขอ
อ่าเนี่ยเนี่ยผมจะมายืนแปลงนี้เนี่ยเนี่ยนี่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 
อืมอืม
อืม
อ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่ข้าวมาแปลงอันนี้ข้าวกอขอข้าวกรมการข้าวส่งเสริมมานะครับนี่นะยังไม่ออกมีน้ำนี่กำลัง
อืม อ่าฮะ เริ่มเริ่มเริ่มจะแตกรวงแล้ว
อ่าเริ่มจะแตกรวงนะครับไอ้แปลงนี้ก็จะออก
อ่า
ทันเดือน
เดือนหกอ่าเดือนห้าเดือนหกแล้ว
มีนา อ่าเดือนทันนะเดือนทันนะครับ
อืม ดร.รงค์ บุญสวยขวัญนะครับนอกจากจะเป็นสสแล้วแล้วก็ทำนาด้วยทำกิจกรรมเชิงสังคมค่อนข้างจะจะเยอะในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วคราวนี้ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีคนพยายามที่จะมาแย่งพื้นที่นี้เพื่อที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเดียวกันนะแต่ดร.รงค์ก็ยืนยันว่าผมจะลงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและผมเป็นกรรมการสรรหาผู้สมัครด้วยผมเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยเพราะฉะนั้นผมถึงมีปากมีเสียงมากกว่าคนอื่นและมีโอกาสที่จะได้ลงในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งมากกว่าคนอื่นๆครับ